สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาส่งรถ DC-95 ขยายปากปรับปรุงเนาะอาจารย์
ครับผม
ปรับปรุงจากของเดิมที่แต่งไปก็ใส่บ่ได้มาปรับเป็น standard เป็นของคูโบต้าให้เป็นมาตรฐานของสูตรของอู ประสิทธิโชคการช่างมื้อนี้มาพบกับอาจารย์รัชพล บ้านหยังนะคืออาจารย์บ้านแขตำบลฟ้าห่วน
บันแคครับบันแค อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
ค่ะ อาจารย์หูจักอูประสิทธิโชคทางช่องทางไหนคะ จังได้มอบความไว้วางใจให้อูได้เฮ็ดงาน
ที่เบิ้งนี่ คือ ผมหูว่า มันไปเฮ็ดมาแล้วมันผิดปกติ
ค่ะ
แต่เบิ้งหลายๆไป ก็พิจารณามาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมาเห็น ผู้ประสิทธิโชค ปะ เบิ่งเพิ่นลง YouTube ลงหยังมากอะ เอามันเข้าตาเลยตัวเนี่ยแพงหรือถือก็ต้องเอาว่าซั่นผมตัดสินใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า มันน่าจะผ่านเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดรถมาหลาย
ค่ะ
คันแล้วก็
หลายรุ่นหลายยี่ห้อ
อยู่ภาคเหนือภาคใต้เพิ่นก็เฮ็ดมาหมดแล้วก็แล้ว
ค่ะ
คันบ่ผ่านนี่ มัน ก็บ่น่าสิแม่นก็เลยตัดสินใจไป
ค่ะ
โดยบ่ได้เอารถไปศึกษาให้ไปสอบถามมาซะก่อน
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้ผมฟังว่า รถเพิ่นนี่ แต่ก่อนเพิ่นมีรถเกี่ยวรถหยังเพิ่นเอาออกไปหมด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อสิบริการ หลังการ เฮ็ดแล้วนี่คือสิบริการหลังการซ่อมกันเฮ็ดของมัน
ค่ะ
ไปฟังแล้วเอ้าแม่นตัวนี่ว่า กันมีรถแล้ว ว่าเอาไปเฮ็ดอันนั้นโอ้ยข่อยเกี่ยวเขาอยู่พุ่นตัวเพิ่นว่า ก็เลยว่ามันบ่แม่นแล้วก็เลยตัดสินใจมาหาเจนวรัตน์เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเค ภูมิใจ
ค่ะ
ถือหรือแพงนี่ให้พิจารณาเอาเองครับ
ค่ะ
นะการถือหรือแพงนี่ เป็นความพอใจของผู้สิเฮ็ด ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดกับอูประสิทธิโชคการช่าง จากยโสธรไปฮอด
สกลนคร
สกลนครบ้านโคกเลาะ มันบ่แม่นใกล้ครับ เกือบ400โล
ไปหากันจนเจอ
ไปหาจนพ่อ
ค่ะ
นะ
กะ
คือมักแต่ได้มาแต่ว่า
ค่ะ
ผมบ่มีโอกาสหลังเกษียณแล้วก็เลยมีโอกาสก็เลยมาใส่บริการแต่บ่กล้าซื้อรถใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่างเพราะว่าเงินก็บ่พอปานนั้น
ค่ะ
เลยตัดสินใจเอารถเก่าเมื่อมาก็มีผู้มาแนะนำว่าไปเฮ็ดน้ำข่อยเด้อเฮ็ดจังซั่นจังซี่ เห็นแล้วก็บ่ประสบผลสำเร็จก็เลยได้ ปรับปรุงแต่ว่า หลังจากเบิ่งคลิปที่เพิ่น เอารถคันนี้ไปทดสอบ
ทดสอบหลังจากปรับปรุงแล้ว
ปรับปรุงแล้ว
ค่ะ
ว่ามันแล่นชะโมใช่แล่นเกี่ยวเขา
ไปทดสอบอยู่13ไร่ค่ะ
โอเคก็เลยภูมิใจว่า ผู้ใดสนใจ
ค่ะ
ในเขตค้อวังยโสธร ยังชุมน้อยศรีสะเกษ อยู่ใกล้ๆกันนี่คันสงสัยมาถามผมมันแข่เด้อครับอยู่ ปั๊มน้ำมันเก่า
ค่ะ
พ่อใหญ่หลองค่ายบอกไฟสิทธิ์มีคู่นั่นละมาหาถามเอารวดมาเลย
ค่ะ
เพิ่นสิฮู้ดีดอกครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์รัชพลมากๆค่ะ
ครับผม
สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็อย่าลืมโทรหาอูประสิทธิโชคการช่างสกลนครนะคะ 061-6263232 มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาส่งงานรถเกี่ยวรุ่น 95นะคะ
มันบ่มีหอยแล้วมันบ่มันสิถึงแน่บ่ถึงแน่เนาะหอย
คันนี้
ครับ
ไปปรับ
วันนี้ตัวนี้มันเป็นน็อตปรับเด้อ
จากที่ลูกค้าแต่งเป็นรถเกี่ยวใหญ่
น็อตตัวนี้
ก็มาปรับ
สมมติว่าเขาจะได้นิ้วมัน
ให้เป็นสไตล์ของคูโบต้าตามสูตรของทางอู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครของเราค่ะ
นิ้วนี้ผมชิด นิ้วชิด มัน เวลาไอ้เท้าตั้งอันนี้หัวจรวดเนาะอันนี้ก็เวลามันสิวิ่งมาปุ๊บให้มัน
ช่างเด่นกำลังอธิบายงานค่ะ
เบียดหัวจรวดปุ๊บให้มันผ่านธรรมดาให้มันอยู่
สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 061-6263232 เจรัตอู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครค่ะ
แต่บอกถ้าเขาตั้งตัวนี้ เขาตั้งนิ้ว ไหลขึ้นเทิงเขาเลื่อนขึ้นซ้อมเทิงเนี่ยปุ๊บ เวลามันถือปุ๊บมันสิ
สวยมากค่ะคันนี้
งับปุ๊บแล้วมันสิ เขี่ยออกทันที
เกี่ยวเขาโป้งนี้
เกี่ยวดันพันไร่รุ่นดันลั่นทุ่งของเรานะคะคันนี้ผ่านการทดสอบแล้วค่ะ
แมน อันนี้นะเวลาเกี่ยวมันสิเกี่ยวคือเดียวกับรถใหญ่ มันสิบ่เล่นนิ้วคือวางลงให้สุด
ลูกดาว6 แฉก
วางสุดนี้แล้วเล่นส้นเข้าคนเก่าเลย
นิ้วกวักรถเกี่ยวใหญ่ทดสเตอร์คอสปริงสายพานคู่จัดตู้เบา
เล่นส้นเข้าเลยถ้าเขาหยกปุ๊บเวลาเข้ามาปุ๊บ มันสิเลี่ยงไปมันสิขวางกันแล้วมันสิเป็นนักตู้
ปูพื้นสกรู
เขา
12 ทำเสาตู้นวด
ต้องให้มันเขี่ ยดันไว้บ่ให้มันไหลออกไป แต่ถ้าเขาตั้งนิ้วบ่ถึงมันตัดเขาห่วง
ตัวนี้เรามาสร้างเฟรมขึ้นใหม่นะคะ
ตั้งนิ้วบ่ถึง นิ้วมันห่างแบบนี้ก็ ตัดเพราะมันบ่ผ่านมันบ่ผ่านส่งเข้ามา แต่ถ้ามันยกข้างห่างแบบนี้ยกมาปุ๊บมันห่างแบบนี้แต่ตัดเขาห่วงเพราะว่าต้นเขามันสิไหลออกจากปาก ถ้าลำยาวๆเวลาเกี่ยวเข้า
ก็ดีให้มันปัดอันจรวด
ครับให้มันเสียดหัวจรวดนิดนึงแต่บอกให้มันถือไปมีดนะ
อ่า
แต่ถ้ามันจะ
ค่ะ
นั่นเขาก็ดึงข้างออกตัวนี้ก็ได้
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ครับเวลาเกี่ยวเข้ามันจะมีอยู่ ถ้ามันเป็นเข้าล้มนะ ถ้าเป็นเข้าล้ม เกี่ยวไปถ้ามันพันจากพันเส้นคืนไป ให้เบิ่งระดับตัวเด้อครับระดับบันไดเด้อ
เราจะอธิบาย ให้ลูกค้าจนเข้าใจค่ะ
ระดับ สูงเกิน
มาส่งงานให้กับลูกค้าค่ะ
เพราะสปริงมันบ่ทำงานดอกแต่
ช่างเด่นก็กำลังทำการ
ถ้าไปเกี่ยวเข้ายืนนี่มันได้ แต่ไปเกี่ยวเข้าล้ม
อธิบายงานนะคะ
มันสิอยากพัน
อยู่ที่บ้านแข่ตำบลฟ้าห่วน
เป็นหยังบ่มันจังพันเข้าล้มนี่มันสิยาวมาปุ๊บเวลา
อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรค่ะ
บันไดมันมาปุ๊บมันสิกดต้นเข่าบ่ถึง
ค่ะ ดูได้ค่ะ
มันสิกดต้นเข่ามันสิบ่ดึงต้นเข่าขึ้นปุ๊บมันก็เลยเป็นม้วนตีกลับคือเดียวกับก้นนี่เอียะออกมาก่อนแล้วมันจังย้อนขับอีกรอบนึงมันก็เลยเป็นพันอย่างนี้อ่อน
ช่างของเราอธิบายงานให้ลูกค้าจนเข้าใจค่ะ
มันกด แม่นครับ
นานๆได้เห็นหน้าเจรัตนะคะ
แต่ถ้ามันต่ำเยียดหลายต่ำซ้ำนี่ มันขึ้นดีอยู่ครับแต่ทีนี้นะ
ปรับปรุง ระบบอะไรในอู่เสร็จแล้วก็
ก็สปริงมันทำงาน จะกึบกึบกึบอยู่นั่นแหละ
ก็หาลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้มัน แทบสิบ่มีคนละเสียงข้อสปริงนะโดนๆเทื่อนึงดอกอันนี้ฮะมันจะเป็นเรื่องปกติของมัน
อ๋อต้องให้มันยกไว้
ครับแมน
นิ้วฟุต
นิ้วฟุตนี่แหละนิ้ว